นะครับ ถามว่าใครมีอำนาจ ที่จะสั่งหยุดยิง คนที่มีอำนาจสั่งหยุดยิงเนี่ย ไม่ใช่เป็นนักการเมืองไม่ใช่เป็นฝ่ายบริหาร เพราะมีการประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่ในการทำสงครามทั้งหมด นักการทหารจะอยู่เหนือนักการเมืองในทันที ตามหลักกฎหมายที่เรียกว่ากฎอัยการศึก นะครับและรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ชัดเจนฮะเพราะมหากษัตริย์คือจอมทัพไทยนั่นหมายความว่านักการเมืองจะไม่สามารถสั่งหยุดยิงได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆฮะเรื่องของเวเนซุเอลานะครับซึ่งใกล้จะเกิดสงครามเข้ามาทุกที และเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยนะครับว่าใครมีอำนาจในการประกาศหยุดยิง
กัมพูชาขอย้ายโต๊ะเจรจาชายแดนไทยกัมพูชาไปมาเลเซีย อ้างเหตุผลด้านความปลอดภัย รัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาร้องขอให้ประเทศไทยย้ายสถานที่เจรจาทวิภาคี เรื่องความขัดแย้งตามแนวชายแดน ไปจัดขึ้นที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย โดยระบุว่าเป็นสถานที่ปลอดภัยและเป็นกลาง รายงานของ เอ เอฟ พี เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมระบุว่าคำร้องดังกล่าวปรากฏอยู่ในจดหมายจากรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเตียเซหาถึงฝ่ายไทย ขณะที่ทั้งสองประเทศเตรียมเปิดการเจรจาเพื่อกำหนดเงื่อนไขการหยุดยิง หลังเกิดการสู้รบอย่างรุนแรงตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทย สีหศักดิ์พวงเกตแก้วประกาศเมื่อวันจันทร์ว่าจะมีการเจรจากับกัมพูชา หลังจากเขาเข้าร่วมการประชุมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งกัมพูชาก็เป็นสมาชิกอาเซียนเช่นกัน
อำนาจซะแล้ว สื่อเขมรโวยวายต่อท่าทีของสองชาติมหาอำนาจ อย่างสหรัฐและจีน ที่นิ่งเฉยไม่มีบทลงโทษใดๆ ต่อสิ่งที่พวกเขากล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง พร้อมมามุกเดิม อวดครวญว่าที่กัมพูชาเสมือนโดนลงโทษ ไม่ใช่เป็นฝ่ายผิด แต่เพียงเพราะเป็นประเทศเล็กๆ ในรายงานพาดหัว Who is Protecting Thailand and Why is Cambodia Paying the Price ของสำนักข่าว เค พี ที English เกริ่นว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทย บอกว่ากัมพูชาเอาแต่พูดกับทุกฝ่ายเกี่ยวกับข้อตกลงหยุดยิง แต่ไทยไม่เคยได้รับข้อเสนอหยุดยิงใดๆจากกัมพูชา ถ้อยแถลงนี้ไม่ใช่เพื่อก่อความสับสน แต่มันเป็นความพยายามเบี่ยงเบนทางการเมือง รายงานของ เค พี ที English ระบุว่ากัมพูชาลงนามในข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่มีสหรัฐ จีน และประธานอาเซียนเป็นสักขีพยาน ไทยฉีกข้อตกลงดังกล่าว และนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม เครื่องบิน เอฟ สิบหก และกริปเพนของไทย ได้ทิ้งบอมถล่มกัมพูชาในทุกๆวัน ทั่วพื้นที่ต่างๆ มากกว่า เจ็ด จังหวัด เข้ามาลึกในดินแดนกัมพูชา ขณะที่ระเบิดล่วงหล่นลงมา การเรียกร้องให้เจรจาจึงไม่ใช่การทูต แต่มันเป็นเจตนาไม่บริสุทธิ์ เค พี ที English บอกว่า ณ เวลานี้คำถามสำคัญไม่ใช่เกี่ยวกับไทยอีกต่อไป แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ใครกำลังปกป้องไทย ทำไมไทยถึงได้รับอนุญาตให้ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ที่มีสักขีพยาน โดยปราศจากผลสนองใดๆ ทำไมยุทธการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง เล่นงานประเทศเพื่อนบ้านที่เล็กกว่า ถึงถูกปฏิบัติในฐานะประเด็นระดับภูมิภาค แทนที่จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการละเมิดอธิปไตยด้วยการใช้กำลัง
สื่อนอกมันช่วยยืนยันไทยโจมตีรังคอลเซ็นเตอร์ ตีข่าวศูนย์สแกมกัมพูชา บังคับทำงานต่อไม่สนโดนถล่ม สื่อต่างประเทศระบุแรงงานต่างชาติที่ถูกกักขังโดยไม่เต็มใจในกัมพูชา ตามศูนย์สแกมออนไลน์ทั้งหลาย ถูกบีบบังคับให้ยังคงทำงานหาเงินต่อไป แม้ไทยยกระดับโจมตีตามแนวชายแดนพิพาทหนักหน่วงขึ้น ในเดือนนี้ ตามรายงาน Wall Street Journal อ้างอิงผู้เห็นเหตุการณ์ และคลิปวิดีโอบ่งชี้ว่า ปฏิบัติการทางทหารของไทยเล็งเป้าไปที่ศูนย์สแกมในกัมพูชา Wall Street Journal ระบุว่าคลิปวิดีโอที่พวกเขาได้ดู และจากคำบอกเล่าของพวกแรงงาน ตอกย้ำให้เห็นถึงภัยคุกคามจากความขัดแย้ง ที่ไม่แสดงถึงสัญญาณความเบาบางลงใดๆ นับตั้งแต่ข้อตกลงหยุดยิง ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ เป็นคนกลางพังครืนลงในวันที่ แปด ธันวาคม รายงานของ Wall Street Journal ระบุว่ากัมพูชากลายมาเป็นศูนย์กลางอย่างลับๆสำหรับปฏิบัติการสแกมออนไลน์ เบื้องหลังตึกหรูฉูดฉาด และเขตล้อมรั้วที่มีการรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่น แรงงานหลายหมื่นคนติดอยู่ภายในและถูกบังคับให้ทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน ความพยายามหลบหนีมีอันตรายอยู่ก่อนแล้ว และทาง Wall Street Journal ระบุว่า สิ่งต่างๆเลวร้ายไปอีก เมื่อระเบิดเริ่มหล่นใกล้ๆที่ตั้งเหล่านี้ ปักกิ่งลุยเต็มที่ จีนหวังไทยและกัมพูชาพบกันครึ่งทาง ขอสร้างบรรยากาศการเจรจาระหว่างสองฝ่าย จีนในวันอังคาร ยี่สิบสาม ธันวาคม แสดงความตั้งใจสร้างสภาพแวดล้อมต่างๆ สำหรับการเจรจาระหว่างกัมพูชาและไทย ท่ามกลางเหตุปะทะนองเลือดที่เข่นฆ่าไปแล้วหลายสิบชีวิตในทั้งสองฝ่าย พร้อมแสดงความหวังพนมเปญและกรุงเทพจะพบกันครึ่งทาง และเสริมสร้างสันติภาพตามแนวชายแดน รวมถึงสนับสนุนบทบาทของอาเซียนในความพยายามหยุดยิง ระหว่างเยือนทั้งกัมพูชาและไทยนับตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่แล้ว สิบแปด ธันวาคม เติ้งซีจุน ผู้แทนพิเศษด้านกิจการเอเชียของกระทรวงการต่างประเทศจีน ได้ดำเนินการทางการทูตไกล่เกลี่ย เดินทางไปมาพูดคุยกับทั้งไทยและกัมพูชา สองชาติที่มีความขัดแย้งตามแนวชายแดน อ้างอิงถ้อยแถลงของกระทรวงการต่างประเทศจีน ที่เผยแพร่ในวันอังคาร ยี่สิบสาม ธันวาคม ในกัมพูชา นายเติ้งพบปะกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนต นายปรักสุคนรัฐมนตรีต่างประเทศ พลเอกเตียเสยอ รัฐมนตรีกลาโหม และพลเอกเมาโสพันธ์ ผู้บัญชาการกองทัพบกกัมพูชา ส่วนในไทย นายเติ้งพบปะกับนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีกลาโหม พลเอกอุกฤษบุญตานนท์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และนางเอกสิริปินทรุจิ ปลัดกระทรวงการต่างประเทศ กัมพูชาเตือนประชาชนหยุดแชร์คอนเทนต์จากไทย บิดเบือนข้อมูล กระทรวงไปรษณีย์และกระทรวงสารสนเทศกัมพูชา ออกคำเตือนประชาชน งดแชร์ คอมเมนต์ คอนเทนต์จากไทย ระบุเป็นช่องทางแพร่ข่าวเท็จ บั่นทอนขวัญกำลังใจสาธารณชน กระทบอธิปไตยและความมั่นคงด้านข้อมูลของประเทศ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงไปรษณีย์และโทรคมนาคม ร่วมกับกระทรวงสารสนเทศของกัมพูชา ออกคำแนะนำถึงประชาชน ขอให้ยุติการแชร์ แสดงความคิดเห็น หรือโต้ตอบเนื้อหาบนสื่อสังคมออนไลน์ที่มาจากประเทศไทย หรือจากแหล่งข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้อง ท่ามกลางสถานการณ์ที่รัฐบาลระบุว่า กระทบต่ออธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชา แถลงการระบุว่า การกดแชร์ คอมเมนต์ หรือแสดงปฏิกิริยาต่อบทความ ภาพ วิดีโอ หรือคอนเทนต์ดิจิทัลจากบัญชีโซเชียลของไทย เป็นการมีส่วนช่วยโดยไม่รู้ตัว ให้วาทกรรมจากฝั่งไทย และข่าวปลอมแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว คำเตือนระบุว่า พฤติกรรมแบบนี้เป็นตัวเร่งการหมุนเวียนของข้อมูลเท็จ การบิดเบือน และการยุยงปลุกปั่น ซึ่งบั่นทอนขวัญกำลังใจของสาธารณชน และเสี่ยงกลบข้อมูลข้อเท็จจริงที่เผยแพร่ผ่านช่องทางทางการของกัมพูชา กระทรวง หน่วยงาน และสื่อกัมพูชา
เรื่องของเวเนซุเอลาตอนนี้ก็ทรัมป์นะครับหลังจากยึดเรือน้ำมันของเวเนซุเอลาไว้อย่างน้อยสามลำก่อนหน้านั้นก็มีการโจมตีเรือของเวเนซุเอลากว่า ยี่สิบ ลำ มีคนเสียชีวิต กว่า แปดสิบ คน นะครับตอนนี้ทรัมป์ ก็ประกาศนะครับว่าเป็นความคิดที่ดีที่สหรัฐอเมริกาจะยึด เรือ นะครับของเวเนซุเอลาแล้วก็น้ำมันของเวเนซุเอลานั้นเอาไปจำหน่าย นะครับ แล้วก็เพื่อประโยชน์ของทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนตลอดนะสหรัฐอเมริกาต้องการน้ำมัน นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกากำลังพุ่งสูงขึ้นเพราะพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มี ทองมาค้ำประกัน นะครับทำให้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกานั้นอ่อนค่าอย่างมาก นะครับนั่นคงจะเป็นปัจจัยสำคัญและปัจจัยสำคัญที่กำลังเกิดขึ้น นะครับก็มีรายงานว่ารัสเซียก็มีการเรียกทูต ที่อยู่ในเวเนซุเอลานั้นกลับประเทศและเจ้าที่ทั้งหมด ซึ่งก็คาดเดานะครับว่าอาจจะเกิดสงครามในสหรัฐอเมริกาอาจจะหย่อนระเบิด ในเวเนซุเอลาในช่วงวันคริสต์มาสก็ได้
Of what comes from Cambodia are multiple rockets, not very accurate, but still destructive and potentially lethal, as the Thai military have been keen to show us on this trip.
From the border with Cambodia on a trip organized by the Thai military to see the damage from recent artillery attacks. When all of a sudden, we're running. An artillery duel has broken out between the two sides.
Suddenly there's just been a very large barrage that we've heard, and that's why we're now running.
The military tells us the Cambodians have just launched a rocket attack, and they're also afraid of the threat of drones.
The reason why we're taking cover at the moment is that there seems to be a warning uh, from the military command here of attack drones in this area. This barrage seems to be an artillery duel across the border uh, between Thai and Cambodian artillery. And the military that we're with are telling us that when you hear these multiple explosions like this, it is probably Cambodian rocket artillery.
These daily exchanges have forced eighty percent of the people here to leave.
Standby.
I'm overseeing the volunteer defense groups to stop any looting, and also to take care of any animals that the villagers have left behind.
All along this border area, you hear the constant bangs and thuds of artillery between the two sides. Most So this happened this morning?
Later in the day, we are taken to where one of the rockets from the earlier barrage had landed. In this district alone, we're told, one hundred missiles have fallen since this flare-up began, with no end in sight. Rob McBride, Al Jazeera, Buriram Province, Thailand.
ผลประกอบการ สิบ วันที่ผ่านมา นี่คือ ที่เคยอยู่ของเท่าอม
คนขี่ม้าคนขี่ม้า
เนี่ยคนขี่ม้าเนี่ย ต้องหันไปหันไปซูมไปกล้อง
สภาพของคนขี่ม้า
และนี่คือ ตลาดขายของเถื่อน ลาบไหมล่ะ ลาบไหมล่ะ สุดยอดครับผม
ลาบเป็นน้ากองเลย
ตลาดตลาด เออมีหัวควาย เฮ้ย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 
มาปัดอันเนี้ย มาปัดอันเนี้ยมีแก้วญี่ปุ่น จะเริ่มมาปัดเธอผิด ไปจะนอน ไอ้ว่าสิบ่บอก กระจกมันแตก กระจกมันแตกเลยกระจิต อันนี้มา
มึงจะปากเลยบ่
เออ เอามาปาดเจ้าอ่ะ
นั่งนั่งนั่ง
พอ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  คนนี้เนี่ย คิวเป็น
ใจครับไม่เป็นไรครับโดนนิดหน่อยครับ
กลาง โอ้ยเจ็บแขนครับ ไป
เนาะวันนี้คนจะ
เอฟไปพี่ เอฟตั้งรถรอแล้วพี่ เปิดท้ายรถเอฟให้หน่อยเปิดท้ายรถเอฟ เปิดท้ายรถเอฟหน่อย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไปไปเร็ว ไปไอ้ยังเบรกมาเนี่ย เก่งมือเก่งมือ ผมเอาเด้อเลย ไอ้มือวาง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อีกอีก นี่มันเป็นน้ำมันไง อ๋อไอ้ทางไอ้น้ำมันเหรอ ปั๊มปั๊มแก๊ส
ขอสั้นๆนิดนึงค่ะท่านสีหศักดิ์เพิ่งให้สัมภาษณ์ที่มาเลบอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมวันที่
เรื่อง
ยี่สิบสี่ จี บี ซี เรื่องของการเจรจาเรื่องหยุดยิงอยาก
เหรอ เดี๋ยวผมรอรอท่านกลับมาอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวท่านก็คงกลับมาแล้วก็มารายงานให้ผมทราบคืนนี้
เหมือนเหมือนกับทางกัมพูชาบอกว่าต้องการเจรจาหยุดยิงค่ะแต่ว่าทางผู้นำเองก็ออกมาประกาศคล้ายกับว่าส่งสัญญาณสงครามระยะยาวอะค่ะ
ผู้นำไหน
ท่านฮุนเซน
อ๋อเหรอ ก็
ตกลงแล้วเราเราจะสามารถ
เรามีจุดยืนของเราอยู่แล้วครับ
แล้วของเรานี่จะสู้รบจนจบเมื่อไหร่บ้างคะ
ระวังระวังระวัง
การเจรจาการเจรจาวันนี้เองอะค่ะในวงที่มีเฉพาะผบอะค่ะดูเหมือนว่าสีหน้าท่านไม่ค่อยจะสู้ดีเป็นเพราะ ข้อเป็นเพราะข้อนี้หรือเปล่าอะคะ ที่
สีหน้าใครไม่สู้ดี
ผบแต่ละท่านนะคะ
ไม่ทุกคนก็โอเค มามาเรามาคุยมาหารือหลายๆเรื่อง
มีมีการคุยเรื่องเจรจาหยุดหยุดยิงไหมคะ
หยุดยิงไหมคะ
ก็คุยแทบทุกเรื่องครับเราก็ต้อง เอ่อ ติดตามความคืบหน้าต่างๆนะครับแล้วก็ ถามถึงเรื่องความเป็นไปสถานะอะไรต่างๆซึ่งซึ่งเปิดเผยไม่ได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้นะ
ท่านนายกสรุปวันที่ ยี่สิบสี่ นี้คือต้องเจรจาหยุดยิงอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ยัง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 ไม่ได้รับทราบและข้อมูลเพราะเราก็
แต่จะหารือกับกองทัพอีกครั้งก่อนใช่ไหมคะ
ยังไงเรื่อง ท่าทีทางการทหารต้องต้องหารือกองทัพอยู่แล้วครับครับรัฐบาล ไปตัดสินใจฝ่ายเดียวไม่ได้
ความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมรนะครับตอนนี้ก็ปรากฏว่า แหล่งท่องเที่ยว นะครับ ของเขมรนั้นหดหายนะครับหลังจากไทยเข้าทำการโจมตีนะครับไอ้ภูต่างๆนะครับปราสาทต่างๆของทางฝั่งเขมร นะครับโดยใช้ เอฟ สิบหก เข้าทำการโจมตีเขมรก็ประณามไทย นะครับ โจมตีเสียมราชนะครับก่อความปั่นป่วน ในช่วงไฮซีซั่นนะฮะก็มีรายงานแบบนั้นแม้จะจุดที่ลงระเบิดจะอยู่ห่างจากนครวัดนะเกือบร้อยกิโลเมตรก็ตาม ตอนนี้ก็แย่ นะสำหรับเขมร ที่สำคัญเขมรเองตอนนี้ก็ไปร้องนานาชาติว่าไทยเนี่ย จงใจที่จะมีแผน ในการทำสงคราม นะครับเรียกร้องให้ประชาคมโลกนะครับ ประณามเล่นงานประเทศไทย กล่าวหาละเมิดข้อตกลงระหว่างประเทศ เขมรก็ยังไม่พอใจอีก นะครับบอกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียนนะฮะ ก็บอกว่า กำลังเกิดความล้มเหลวเกิดขึ้น นะครับเพราะตอนนี้อาเซียนก็ผลักดัน ให้ไทยกับเขมรเจรจากันเองในรูปแบบ ทวิภาคี ในขณะที่การเจรจา จี บี ซี ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมร เขมร ไม่กล้ามายังฝั่งของประเทศไทยป๊อต นะครับขอไปเจรจาที่ในฝั่งของประเทศมาเลเซีย นะครับก็ในกรณีดังกล่าว ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ว่าตอนนี้สงครามระหว่างไทยเขมร มาถึงจุด นะที่สำคัญระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ที่สุดนะ นะครับถามว่าใครมีอำนาจ ที่จะสั่งหยุดยิง คนที่มีอำนาจสั่งหยุดยิงเนี่ย ไม่ใช่เป็นนักการเมืองไม่ใช่เป็นฝ่ายบริหาร เพราะมีการประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่ในการทำสงครามทั้งหมด นักการทหารจะอยู่เหนือนักการเมืองในทันทีตามหลักกฎหมายที่เรียกว่ากฎอัยการศึก นะครับและรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุไว้ชัดเจนฮะเพราะมหากษัตริย์คือจอมทัพไทยนั่นหมายความว่านักการเมืองจะไม่สามารถสั่งหยุดยิงได้ นะครับต้องเรียนหุ้นส่วนเพื่อทราบนะครับ เป็นไปตามกฎหมายและก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับตอนนี้ คือเขมรมาถึงจุดจุดไหน จุดที่ฮุนเซน นะครับให้ลูกชายของตัวเองมาให้กำลังใจพี่ชาย ของตัวเอง คือฮุนมาเน็ต นะครับไปร้องนานาชาติ ขอวิงวอนช่วยเหลือ หุ้นส่วนที่ว่ามาถึงจุดจุดไหน นะครับในขณะที่สมรังสีก็ปลุกให้คนเขมรลุกคือล้มตระกูลฮุน ทหารของเขมรบาดเจ็บล้มตายพิการไปเป็นจำนวนมากหลายพันคนในยกที่สอง ถ้าสองยกก็ผมว่าเป็นหมื่นคน นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นต้องมีการเกณฑ์ทหารใหม่ ถ้าสู้ต่อไป ถ้าสู้ได้เขมรก็จะไม่เรียกร้อง นานาชาติสิ่งที่เขมรทำอยู่ตามหลักอะไร ยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศไทย ประสบความสำเร็จไหมก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดนัลด์ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกำลังหาทางที่จะให้หยุด สงคราม จนเป็นที่มาของการเจรจาโดยตรงระหว่างไทยกับเขมรโดยทรัมป์ก็บอกว่าการเจรจาหยุดยิง นะครับหยุดสงครามทรัมป์ทำได้ถึงแปดครั้งละ นะในสิ่งที่เขาเคยทำมา ในขณะที่ผมเรียนย้ำอำนาจในการประกาศหยุดยิง ไม่ใช่เป็นอำนาจของอนุทินชาญวีรกุล ไม่ใช่อำนาจของนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่อำนาจของฝ่ายการเมืองและไม่ใช่อำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะครับอำนาจ อยู่ที่ประมุขของรัฐนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ